กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับพบเจอกันเสาร์ของวันที่ 19 นะครับวันจันทร์ เป็นคลิปที่ 2 นะครับ หลังจากคลิปแรกแอดวิไลปล่อย แม่เกสรนะครับให้ FC ได้ติดตามกัน อาจจะลืมนะครับแต่ละคลิปที่แอดวิไลได้ปล่อยไปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ สิ่งสำคัญนะครับ FC ที่เขามาติดตามใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ FC จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน ครับคอมเมนต์เข้ามานำนะครับ FC ถามข่าวพูดคุยกันนะครับเรื่องเล่า นะครับพูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามา ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับ มีแต่ทำคลิปนะครับFC บอกคอมเมนต์มาพูดคุยกันกะ เหตุให้กำลังใจหดหายไปคือกันนะครับ สำหรับเสาร์นี้คลิปที่2นะครับจะเป็นแนวทางของคนนอนทุ่งนะครับ คนนอนทุ่งงวดที่ผ่านมาเข้าเป็นตัวกลับนะครับ เข้าเป็นตัวกลับ งวดนี้ เข้ามาติดตามกันต่อนะครับ แนวทางคนนอนทุ่งจะเป็นจังใดนะครับ เพิ่นเคยสถิติเคยนะครับ5งวดติดมาแล้วนะครับสำหรับคนนอนทุ่ง แต่ว่างวดที่ผ่านมาเข้าเป็นตัวกลับนะครับนี่คือตัวอย่าง วิ่ง7กับ8นะครับแนวทางสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ ปรากฏว่า7มานะครับก็คือมี2 7นะครับนี่ เข้าเป็นตัวกลับนะครับเข้าเป็นตัวกลับ7227แอดวิไลลงให้สรุปให้ตั้งแต่วันที่10 มกราคม69นะครับ นี่คือคนนอนทุ่งนะครับ เสาร์นี้เขามาประเดิมกันต่อคลิปที่2นะครับเป็นสำนักที่2ของเสาร์นี้ น้องผู้พาตอนนี้ก็ทำการบ้านนะครับ ตื่นเสาร์มื้อนี้เพิ่นมาทำการบ้าน เพิ่นจะไปโรงเรียนนะครับมื้อนี้วันจันทร์น้องภูผา ตื่นมาทำการบ้านแต่เช้าเลย คนนอนทุ่งนะครับ คนนอนทุ่งกับคนนอนนานี่คนละคนนะครับคนละ สำนักนะครับ ชุดบน คนนอนนาเนี่ยก็เข่านะครับ FC สำหรับชุดบนคนนอนนา เข้าเกต2ตรงๆนะครับ คือแอดวิไลบอกนะครับคนนอนทุ่งกับคนนอนนา จะเป็นคนละสำนักกันนะครับ เดี๋ยวเพิ่นคงส่งมานะครับเป็นบนอย่างเดียว อันนี้เป็นคนนอนทุ่งนะครับ นะคุณแม่มาแล้วเสียงรถคุณแม่มาตะบ้านสวนแล้ว <coughs> คนนอนทุ่ง1 กุมภาพันธ์ 69ครับเริ่มกันเลยนะครับมาว่าเบิ่งเด็กวิ่งกันก่อนนะครับงวดนี้ เอาวิ่ง คุณแม่มาแล้ว
เอาลูก
วิ่งงวดนี้นะครับได้มาที่3 กับ 4
เล่นแตตากแดดตากฝนหลาย เห็นว่าไม่เป็นหนังสือเลย ไปโรงเรียนก่อน อยากไปโรงเรียนเหมือนเดิมก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยบอกคุณครู
สูตรมัดรวม
โอเคไหมครับมันเป็นวันแรกครับ จะไปหดออกไปกันนะ
โดน ครับมาเบิ่งกันนะครับ วิ่ง3 กับ 4นะครับ3 กับ 4ชุดจับคู่นะครับคนนอนทุ่งจับมาเป็นชุดเต็มก่อนนะครับ เริ่มกันเลยนะครับชุดเต็ม1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 2 5ต่อไปครับ3 3มีเบิ่นนะครับ3 4สุดท้ายคือ3 5 มี9ชุดนะครับ FC มี9ชุดทั้งหมดมี9ชุด นะครับแคปหน้าจอกันนี่คือคนนอนทุ่งนะครับ นี่เป็นงวดที่ผ่านมานะครับเข้าเป็นตัวกลับนะครับ เลขวิ่งมาที่7นะครับงวดนี้ได้3กับ4ขอทวนครับ คนนอนทุ่งครับ1 กุมภาพันธ์ 2569ครับวิ่ง3กับ4สูตรมัดรวมบนล่างนะครับ จับคู่ครับ1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 2 5 3 3 3 4 3 5นะครับ มีแค่นี้นะครับ หลัก10จะเป็น1 2 3เอาง่ายๆนั่นคือหลัก10นะครับหลัก10 1 2 3หลัก10เบิ่งง่ายๆ ครับเรามาเบิ่งตัววงกลมกันนะครับคนนอนทุ่งวงกลมมาที่3ชุดแค่นั้นนะครับ1 3ครับชุดแรก ชุดที่2ครับ2 4ชุดต่อไปครับ3 5 1 3 2 4 3 5นะครับถือว่าสรุปแล้วนะครับ สรุปเช้าวัน ครับมื้อนี้สรุป ให้วันที่ ครับมื้อนี้วันที่19นะครับสรุปวันที่19นี่คือมือ <coughs> สรุปแนวทางให้นะครับ <coughs> สรุปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือแนวทางคนนอนทุ่งนะครับฝากแชร์ไป เข้ามาลุ้นกันนะครับจะเดินต่อเนื่องบ่ สถิติ5งวดติดเคยทำมาแล้วสำหรับคนนอนทุ่ง คลิปนี้จากลากันไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ